สวัสดีครับทุกท่านยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง Hello Sunday นะครับผม วันนี้ผมมีของเล่นใหม่มาครับผมจะเป็นตัวชาร์จ USB สามจุดศูนย์ อ่าเป็นตัวชาร์จ USB QC สามจุดศูนย์ นะครับผมเป็น Quick Charge สามจุดศูนย์ อ่าเป็นสายจะเป็นแบบอ่าฟิวแท็บนะครับผมมาพร้อมฟิวเบอร์เบอร์เบอร์สิบนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยดีกว่าครับไป และนี่ก็จะเป็นตำแหน่งที่ผมจะติดตั้งนะครับผมก็จะอยู่ทางขวามือของพวงมาลัยนี่พวงมาลัยใช่ไหมครับ อ่าจะอยู่ทางขวามือตรงนี้นะครับ อ่าก็จะติดตั้งตรงกลางทีนี้เราก็จะทำการถอดแผงตรงนี้ออกก่อนวิธีการถอดนะครับผมไม่ยากครับผมก็ใช้ไขควงหนึ่งอันไขสองจุดนะครับผม ก็คือจุดตรงนี้ฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็อีกฝั่งนึง ฝั่งนี้อ่า ก็ไขกันเลย ถอดออกมาแล้วเก็บน็อตดีๆนะครับผมระวังหายกันด้วย เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็หลุดทั้งสองฝั่งแล้วก็เก็บน็อตไว้ดีๆนะครับผมระวังหายด้วย แล้วก็งัดข้างล่างเลยครับงัดแบบนี้ เสร็จแล้วก็งัดออกเลยครับ ไล่มาเลย นี่อันนี้ก็หลุดแล้วนะครับ เนี่ย ต้องขยับทางนี้ด้วย อ่า นี่นะครับผม ว้าวฝุ่นเยอะซะด้วย อ่าเดี๋ยวก็ถือโอกาส เช็ดเลยก็ดีนะฮะ โอเคทีนี้เราก็จะบีเห็นช่องแล้วใช่ไหมครับ ก็จะเอาช่องเก่าออก บีบมันจะมีตัวบีบอยู่ข้างใน ผมให้ดูก่อน นี่ครับผมเนี่ยมันจะมีตัวบีบล็อกตรงนี้ ก็บีบ บนมันค่อนข้างโยกอ่ะ นี่หลุดไปแล้วนะต่อไปนะผมเราก็เอาตัว USB ของเราเนี่ยใส่ไปเลยอันนี้สายมันก็ยาวนะผมถ้าไม่อยากถอดสายยาวๆเราก็ถอดสายออกมาก่อนให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป อ่าอันนี้เดี๋ยวผมลืมบอกนิดนึง อันนี้มันจะเป็นช่องใส่ USB ของไซส์เดียวกับ Toyota นะครับผมแต่ว่าเราใส่ได้นะครับผมเพราะว่ามันไซส์ขนาดเท่ากัน อ่า ยัดเข้าไป โอเคอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต่อสาย กลับคืนเหมือนเดิม เสร็จแล้วจากตรงนั้นทีนี้ก็ถึงคิวของตัวฟิวแท็บนะครับผมจะต้องย้ายข้ามไป ไปอยู่ฝั่งตรงนู้นที่เป็นช่องฟิวของเรานะครับอันนี้เดี๋ยวผมเปิดเก๊ะรอก่อนดีกว่า ครับผมวิธีการถอดเก๊ะหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมก็คือเนี่ยมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ปลด แล้วก็ปลดฝั่งนี้อันนี้ นะฮะแล้วก็ดึงออกมาเลยพอมันหลุดอย่างนี้ทั้งสองข้างแล้วก็ดึงออกมาตรงๆได้เลย ปึ๊บ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ถอดเกะรอไปก่อน ถอดเกะแล้วเราก็โยงสายนี่ไปเลยครับ เข้าคอนโซลตรงกลางนี่ไปเลย อ่าช่องสอดไปได้เลยครับมันจะมีช่องของมันอยู่มันจะ อยู่ตรงกลางพอดี เดี๋ยวผมให้ดูอีกจากอีกฝั่งนี้จากฝั่งนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับผมสายด้ายถักเนี่ยครับผมที่ผมแหย่มาเมื่อกี้ ผมขออนุญาตหยิบออกมาก่อนนะ ปึ๊บอ่านี่นะครับผม อ่าอันนี้เราก็ทำการโยงมาเรียบร้อยแล้วครับผมก็ดึงสายมาเลย จากฝั่งนู้นนะฮะ โยงผ่านเข้ามาจากข้างในนี่เลย ลอดผ่านเข้ามาครับผมมาถึงจุดตรงนี้ เราก็จะมาติดตั้งฟิวแท็บกันแต่อันนี้ผมมีฟิวแท็บอยู่แล้วนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำให้ดูทั้งคนที่มีฟิวแท็บแล้วก็ไม่มีฟิวแท็บนะครับผม อันนี้คือฟิวแท็บเดิมช่องจุดฟิวช่องจุดบุหรี่ก็คือจะอยู่ช่องตรงกลางนะครับผมแถวบนตัวที่สองหรือตรงกลางนะฮะ ฟิวเดิมของมันก็จะเป็นเบอร์สิบห้าไอตัว สีฟ้าเข้มๆอันนี้ครับ จะเป็นตัวสีฟ้าๆเนี่ยครับผมจะเป็นเบอร์สิบห้าของตัวเก่าอันนี้เป็นฟิวแท็บของตัว จุดบุหรี่ที่ผมติดตั้งเพิ่มคือตัวนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมทำแบบว่าไม่มีฟิวแท็บนะครับผมแต่เดิมนะครับช่องฟิวมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็ถอดฟิวตัวนี้ออก ครับผม ออกมาแบบนี้แล้วก็เอาไปต่อพ่วง กับสาย usb คือสายสีแดงนี้ครับผมที่ผมโยงมาเมื่อกี้ เสียบเข้าไป แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับผม ตรงๆเลยแบบนี้ เอาให้แน่นนะครับ เอียงเอียงซะแล้ว โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วก็มาเสียบ กับช่องเก่า ที่ดึงมันออกมา อันนี้ เก็บไว้ก่อน แบบนี้นะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งที่เป็นสีดำนี่ก็จะเป็นหางแบบหางปลาแต่ผมแอบเสียดายที่ว่ามันอันเล็กไปเพราะว่าน็อตส่วนใหญ่ของเรามันจะใช้เบอร์สิบครับมันจะใหญ่กว่านี้ซึ่งมันไปหาฝังแบบขันน็อตออกมาแล้วไปอยู่กับน็อตไม่ได้นะครับผมต้องเปลี่ยนหางปลาใหม่เป็นอันใหญ่อ่าแต่กรณีของผมนะผมไม่มีไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมผมจะใช้กระเทปพันสายไฟเนี่ยพันแปะไว้กับ ตัวโครงรถสักจุดหนึ่งที่เล็งๆไว้ก็คือจุดนี้นะผมก็คือจะพันแปะไว้เลยแล้วก็พันไอตัวเนี่ย ซึ่งมันหลวมๆเนี่ยครับกระบอกฟิวเนี่ย <coughs> กระบอกฟิวส์เนี่ยครับ ให้มันแน่นไปด้วยโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตพันก่อนนะครับ นี่นะครับผมมันก็จะออกมาประมาณนี้ในนี้คือผมแปะไว้กับโครงนะครับถ้าสังเกตผมจะเหลื่อมออกมาให้ดูหน่อยนึงเดี๋ยวผมจะมาพันแน่นอีกทีทีหลัง อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมทั้งฟิวแท็บทั้งสายดินทีนี้เรามาลองเปิดเครื่องกันดูดีกว่าครับผมว่า USB มันจะใช้ได้หรือเปล่า อ่าอันนี้ก็ติดเรียบร้อยนะครับผมไฟขึ้นแล้วแบบนี้แสดงว่าติดแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีต่อแบบแท็บซ้อนแท็บอีกทีหนึ่งนะครับผม ไปเรามาดูกันเป็นแท็บซ้อนแท็บแล้วก็ซ้อนแท็บอีกทีหนึ่ง ใช่ไหมแท็บซ้อนแท็บเฉยๆดิโอเค มาติดตั้งกันเลยดีกว่าครับอันดับแรกนะครับผมก็จะเอาฟิวส์ตัวเก่าของมันออกก่อนก็คือตัวสีฟ้านะครับผมตัวนี้ หนีบมันออกมา อ่านี่คือฟิวส์เบอร์สิบห้านะครับผมของเดิม ผมจะเอามาใส่กับตัวนี้ก่อน เดี๋ยวผมเรียงระดับขั้นให้ดูอีกทีนะฮะว่ามันเป็นยังไงอ่า ตัวนี้ก็จะเสร็จแล้วอันนี้จะเป็นฟิวส์แท็บของตัวกระบอกตัวนี้นะครับผม อ่าเป็นฟิวส์แท็บของตัวช่องจุดบุหรี่ตัวนี้ เสร็จแล้วผมก็จะเอาตัวสีฟ้าใสๆตัวข้างบนนะครับออกจากฟิวส์แท็บตัวนี้เอาละครับเกิดเหตุไม่คาดฝันก็คือว่า <laughs> ระหว่างการดึงออกมานะครับมันเกิดติดแล้วมันก็ขาดแบบนี้สำหรับใครที่ทำรถอยู่ยังไม่อยากออกไปซื้อก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับผมผมมีตัวสำรองอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่ามันอยู่ที่ไหน ที่เก็บฟิวส์สำรองนะครับผม ก็จะอยู่ใต้กระโปรงรถเรานี่เอง อันดับแรกก่อนเลยเราก็เปิดฝากระโปรง เปิดฝากระโปรงเสร็จแล้วครับผมมองมาที่กล่องนี้เลยบีบแล้วก็เปิดออก นี่ครับผม สองตัวนี้นะครับผมฟิวเบอร์สามสิบและเบอร์ยี่สิบ สองตัวนี้ทางรถให้มาเป็นฟิวสำรองแต่ผมเจอตัวหนึ่งที่ไม่คาดคิดว่ามันจะมี เพิ่งเปิดเมื่อกี้เลยครับนี่คือตัวดึงฟิว ผมใช้ไอ้ตัวครีมตัวนั้นดึงอยู่ตั้งนาน โอเคทีนี้เราก็ดึงฟิวตัวยี่สิบออกมาใช้งานงั้นผมใช้ตัวนี้เลยเลยกันผมดึงง่ายกว่ากันเยอะเลย โอเคดึงออกมาแล้วก็ปิด ให้เรียบร้อยครับผมข้างหลังมันจะมีสลักอยู่ โอเคปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเมื่อผมได้เบอร์ยี่สิบมาซึ่งเป็นเบอร์ที่ใหญ่กว่า อันนี้เบอร์สิบห้าเอาเบอร์ยี่สิบมาแทนตัวนี้นะครับเสร็จแล้วอันนี้ผมใส่เป็นเบอร์ยี่สิบ ส่วน อันนี้สายใหม่ของ USB นะครับผมก็เบอร์สิบห้ามาใส่แทนข้างล่างที่ช่องที่ว่างไปเลยเรียบร้อยนะครับผมตัวล่างจะเป็นเบอร์สิบห้าตัวบนก็จะเป็นเบอร์สิบ อ่าเรามาไล่ลำดับขั้นตอนกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ที่ผมใส่ตัวล่างเป็นเบอร์ยี่สิบ ว่ามันจะจ่ายไฟให้กับช่องนี้นะครับผม เสร็จแล้วไอ้เบอร์สิบห้าเนี่ยครับผมมันก็จะจ่าย ไฟให้ขานี้สองขานี้ ซึ่งมันจะมาเข้ากับสองขาบนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะจ่ายไฟให้กับ ตัวช่องจุดบุหรี่ที่ผมต่อเพิ่มเป็นฟิวส์แท็บตัวนี้ไม่งงนะครับผม อันนี้เบอร์สิบตัวอยู่ตัวบนก็จะจ่ายไฟให้กับช่อง USB ที่ผมต่อใหม่เมื่อกี้นะครับ โอเค แล้วทีนี้ผมก็จะเอามาประกบกันเลย อ่ะ อันนี้ผมก็จะเอามาประกบซ้อนกันแบบนี้นะครับ จะคว่ำจะหงายก็ได้นะครับผม อันนี้แต่ว่าผมดูแล้วว่าช่องของเราเนี่ย เอาไว้อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าหงายเนี่ย มันน่าจะติด มันน่าจะใส่ยาก นะครับนี่ก็ใส่ คืนกลับไปแบบนี้ โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม แต่มันมีปัญหาอยู่ที่ว่าไอ้หางปลาตัวนี้มันหลุดแล้วตะกี้ผมพันไม่แน่นนะครับผม เอาแค่เป็นตัวอย่างให้ดู อ่ะ อันนี้ผมก็คิดว่าผมติดแน่นแล้วนะครับผม เรามา test กันเลยดีกว่าครับผมว่ามันจะติดทั้งสามช่องหรือเปล่า ก็จะมีช่องจุดบุหรี่ตรงนี้นะครับผมที่เป็นฟิวส์ใหม่เบอร์ยี่สิบที่เป็นฟิวส์เบอร์สำรองเมื่อกี้ แล้วก็ อ่าฟิวส์แท็บที่ใส่กับช่องจุดจุดจุดบุหรี่เสริมนะครับผมเป็นฟิวส์แท็บเบอร์สิบห้านะครับตรงนี้และฟิวส์เบอร์สิบนะครับผม ที่เป็นช่อง USB อันนี้ อันนี้เรามาลองกันเลยดีกว่าครับผมว่ามันจะติดทุกอันหรือเปล่า เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนเลย USB ติดนะครับผม เดี๋ยวผมมาลอง test อีกที อ่ากล้องหน้ากล้องหน้าอ่ากล้องหน้าเงียบไป เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ชึบอ่าลืมกดเปิดนะครับผมอ่าติดแล้ว อันนี้ก็ขึ้นสถานะชาร์จนะครับผม โอเค ต่อไปช่องจุดสูบบุหรี่ตรงนี้สำหรับช่องนี้นะครับผมก็จะมีอันนี้จึ๊บ โอเค มีไฟฟ้าขึ้นอยู่นะครับผม แสดงว่าใช้ได้งานได้ปกติทั้งสามช่องนะครับผม โอเค ต่อไปทีนี้เราก็ มาลอง test สายตรงนี้กันว่ามันจะชาร์จได้หรือเปล่า อ่า มาลองดูกันพร้อมกันเลยครับ ไฟเข้ามันก็ต้องชาร์จได้แล้วนะครับ ใช่ไหม โอเค นี่ขึ้นชาร์จครับผม เรียบร้อย ต่อไปเรามาดู Android กันบ้างดีกว่า อย่างอย่าง iPhone เนี่ยผมจะไม่เข้าใจว่า Quick Charge อ่ะ มันจะขึ้นยังไง แต่สำหรับ Android อะครับ มันจะขึ้นมีสัญลักษณ์ขึ้นอยู่นะครับ ว่าอันนี้เป็น Quick Charge หรือชาร์จธรรมดา นะฮะ อ่ะ อันนี้นะผมเสียบสายแล้ว นี่นะครับผม เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไป นี่ครับผม ขึ้นว่าขึ้นชาร์จด่วน แล้วมันจะขึ้นสายฟ้าแบบนี้ครับสองอัน ถ้าเกิดเป็นชาร์จธรรมดามันจะมีอันเดียว ส่วนมันจะมีอย่าง Android อ่ะมันจะมีหลายขั้นครับผม มันจะมี อ่า ตรงนี้ก็จะมีขึ้นสองอันเหมือนกันนะฮะ มันจะมีชาร์จธรรมดาที่ขึ้นสายฟ้าอันเดียวใช่ครับเมื่อกี้ แล้วก็ fast charge ที่ขึ้นสองอัน แล้วก็มันจะมีแบบว่า quick charge นะครับผมจะเป็นสายฟ้าสองอันซ้อนกันเลยนะฮะ งงไหมซ้อนกันอย่างเงี้ยครับผม อ่า ที่ผมเขียนมือไว้ อ่า อันนี้ก็ชาร์จได้ปกติ ซึ่งการชาร์จไวนะครับผมอยู่ขึ้นอยู่กับรุ่นโทรศัพท์ของแต่ละคนด้วยอย่างของผมเนี่ย เหมือนว่ามันจะไม่รองรับ Quick Charge หรือ Super Charge นะฮะ มันจะเอาแค่ First ไอมันจะเอาแค่ Fast Charge อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมเคยชาร์จมันได้แค่ Fast Charge นะครับผมเต็มที่ อ่า แล้วก็ขึ้นอยู่ที่สายเราด้วย ว่าสายเนี่ยเรารองรับเท่าไหร่ อย่างของสายตอนนี้ของผมอ่ะเรารองรับ ห้า เอ สายเนี่ยส่วนหนึ่ง แล้วก็ตัวปล่อยไฟนะครับผมตัวชาร์จ USB ตัวเนี้ยส่วนหนึ่งด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวเนี่ยครับผมมันก็จะมีบอกอยู่ตัวจุดบุหรี่นะฮะ อันนี้มันก็แบบเละเทะไปแล้วนะครับ ว่ามันจะปล่อยไฟเท่าไหร่ อันนี้ก็กี่โวลต์เนี่ย กี่โวลต์เนี่ยหายไปแล้วก็ปล่อยแค่สองแอมป์นั่นแหละครับผมก็ประมาณนี้อ่าสำหรับของผมก็โอเค มีที่ชาร์จเป็นของตัวเองแล้วนะฮะ ก็ขึ้นเป็นชาร์จด่วน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือประกอบกลับนะครับผมสองจุดเลยครับผม ทั้งเก๊ะ อันนี้ก็ประกอบเข้าล็อกขาข้างล่างก่อนครับผม แล้วค่อยดันขึ้นไป ส่วนในจุดนี้นะครับผมก็ดันขึ้นไปให้มันเข้าล็อกนะฮะ ข้างบน อ่า ทั้งสองจุดก่อนนะฮะ ปึ๊บ โอเค ทีนี้ก็กดได้เลย กดเข้าไป อย่างว่าครับผม ประกอบจะง่ายกว่าถอดหน่อย ครับ อ่า อันนี้ก็แล้วก็ขันน็อตทั้งสองตัวนะครับผมให้เรียบร้อย เท่านี้ก็ประกอบเสร็จแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการต่อช่อง USB เสริม อันนี้ก็ถ้าใครมีข้อมูลอื่นๆที่จะแนะนำก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับผม เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้กัน สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ